กลับมาชมกันต่อครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันแล้วก็ ทีมงาน รถดำคุณภาพครับกอการยาง เปิดหัวที่สุดรอคันนี้ครับ มิตซูบิชิ ลูกลังครับได้ลูกลังก็จะเอามาเท ตรงถนน ก็อยู่ที่เดิมแล้วครับ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ แอร์ธรรมชาติครับ อ้าวเป็นยังล่ะ เป็นยังเป็นยัง ฮะ สายไฮดรอลิกแตกครับโอ้ยกำลังมันเลย <laughs> แม่กำลังมันเลยครับ กำลังจะเปิดคลิปที่สองที่ ทีมงานกอการยางครับ ไปดูกันหน่อย เมื่องานสะดุดแล้วแก้ไขยังไงครับมาดูเลยครับ ลูกร่างคืองามแท้
ครับ
ลูกร่างคืองามคักแท้ลูกร่าง
แดงเพชรเลย ขุดขายราคาเหมือนดินเลย แตกวันหนึ่งห้าหกรอบเลย
ฮะ
มันไม่หายแก้ไม่หายเลย
แตกวันหนึ่งห้าหกรอบ
นั่นเลยวันนี้สองแล้วนี่ เบ้าก็สลับแล้วสายก็สลับแล้วไม่หายแตกก็ตัวเดิมนะ
ไหนสายไหน
ตัวนี้แหละโอลิงอ่ะ
โอโอลิงระเบิด
นั่นเลย มันเป็นกับอะไรเครื่องมันโยกว่างวางเครื่องใหม่
ไม่รู้แล้ว
อันนี้มันเครื่องสิบล้อนี่ หก บี ดี เลย
โอ้ยกเครื่องสิบล้อมาใส่
ใช่ เครื่องมันชาบละลาย ลูกหนึ่ง
นานนานแล้วบ่
ก็ตอนที่พี่มาถ่ายตอนนั้น
ตอน
ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งมันก็พัง
อ๋อ
มันจะเป็นเลย
ที่บ้านแนงมุด
นั่นแหละที่มาตอนนั้นอ่ะ
ครับ
ถอดอีกแล้วร้อนก็ร้อน
วันหนึ่งแตกสี่ห้ารอบ
นี่รอบสองแล้ววันนี้
วันนี้รอบสองแล้ว
โอ้โหโอ้โห
นึกว่าเป็นไรควันขโมงโฉงเฉง
อันนี้ยังน้อยกว่านั้นอย่างนี้เลยถ้าไม่เอาผ้าปิดไว้
<laughs>
คิดว่าไฟไหม้อะ หกล้อวิ่งตะโกนอยู่
เออ
เครื่องมันโยกด้วยนะเนี่ยมันดึงสายไปมา วางต่อเส้นเครื่องสามสิบเซน วางเครื่องมา เครื่องนี้มันติดท้องอ่างไง อ่างข้างล่างเห็นไหม
อืม น่า น่าจะใช่เนาะ
เพราะเครื่องเดิมอ่างมันอยู่ข้างล่าง
ครับ
อันนี้เครื่องใหม่มันยกสูงมันเยอะเครื่องมันโยกไปโยกมา
ทีมงานเยอะมากครับ ไม่รู้จำหน้ากันได้หมดหรือเปล่า
ไปทางอื่นหมดเลย อันนี้ยืนยืนประจำเลยเจ็ดคัน แปดแล้วยังไม่ใหม่ครับ
ยืนประจำเจ็ดคัน
ครับเจ็ดแปดคันนี่แหละ แปดคันทั้งหมด นี่อยู่เจ็ด
นี่บอกโอลิง
นั่นแหละ เปลี่ยนจนหมดแล้วไม่มีจะใส่แล้วเนี่ยจะไปซื้อเลย ร้านอะไรเนี่ย
รอบอ๋อ รอบนี้ต้องไปซื้อ เปลี่ยนจนคล่องมือไปหมดแล้วครับ <laughs>
ทั้งขับทั้งร่วม
แมคโครนี่แอร์ธรรมชาติใช่ไหม
เอธรรมชาติครับแต่เอซื้อมาแล้วยังไม่ติด ยังไม่มีเวลาติดเลยงานเยอะ
ก็เลยขับรอไปก่อน
ครับ
แหมสุดยอดมากเลยครับ หายากนะคนขับแบบนี้ ทนแดด ทนร้อน ทนฝน ทนคนหลายใจ ทน ทนไหวไหม
หืม
คนหลายใจนี่ทนไหวไหม
ทนไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอ้ นี่ครับ
ขาดเลยสาเหตุ
ขาดเลยครับ โอลิง
ต้องไปซื้อแล้วรอบนี้ไม่ได้แล้ว หมดโอลิงใส่แล้ว
กำลังมันเลย
ล้างมันโอลิง
กำลังวิ่งกันมันๆเลย
จะลงสามชั้นหมดเลยโบนี่
สามชั้นเลยนะ
ครับ อันนี้ชั้นแรก
เขาเอาลึกเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ขุดไปเลยครับผม
ขอให้แต่ได้สระ
นั่นแหละ ทำสามพัก
โอ
แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แต่ง
้
slope หรอก ขุดอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ได้ประมาณสองเมตรหรือยังนี่
แต่ง ได้แล้วสองเมตร
สองเมตร
แต่งข้างเดียวเอง slope
โอ้โห
อีกสามด้านยังไม่ได้แต่ง
นี่ชั้นแรกลงสองเมตรนะครับ
น้ำออกเลยวิ่งได้ไงวะ
เหลืออีกสองชั้น
ก็เลยลอกลอกให้ถอยเข้ามา
เออ
น้ำมันออก น่วมวิ่งไม่ได้จมเลย
ไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยดุเดือดเลยใช่ไหม
รุเดือดเลย ทั้งจมทั้งไอ้นี่ไมโครต้องเดินไปดัน
<laughs>
รถไถดันไม่ไหว
เห็นเปียกฟุกเอาคลิปลง โอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ คันนั้นเลยเฟืองขาดเลย ยกรถเลย เผาขาดเลย นี่ยังให้รถลิฟต์
โอ้เป็นฝอยมาเลย
นั่งใต้ดูเมื่อกี้
หกล้อต้องจอดรอ
โอ้ยวิ่งไปซื้อวะ ทางนี้ได้ไปซื้อของแท้เลย ไปแกว่าให้เอาตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หกล้ออยู่ในบ่อเจ็ดคันนะครับ ไปซื้ออะไรแล้ว ขับไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกพี่ซื้ออะไรเหนื่อยครับ โอ้นี่น้ำออกแล้ว ลูกรังนี่เที่ยวเท่าไหร่นี่
เที่ยวสองร้อยแปดสิบครับ
ถ้าเหมือนกันกับดินเลยนะ
ครับคุณขายมันดินนะครับ
โอ้ดีลูกรังอย่างสวยเลย ลูกรังเยอะเลยครับ หาที่นอนรอเลยครับ
โอ้ยซื้อของ
คนขับแมคโครไปซื้ออะไรอยู่
รถดำก็ได้พักเอก
บ่ได้พักแล้วมวนรถดำ
รถเฮ็ดไกลล้อว่ารถเออ
มันจะมาแรงเลย
ว่ามันจะเทียบโอลิงมาไหน
คอยพยายามแรงยามเงายามแรง
เดี๋ยวรออะไรมาครับเรามาเจอกันใหม่ครับ
แป๊บเดียว